นี่เป็นบรรยากาศนะคะงานบวงสรวงละครเรื่องใหม่มีคิวออกอากาศทางช่องดังย่านอโศกค่ะ ครั้งนี้มีโอกาสได้เจอตัวกับโอ อนุชิตช่วงนี้บอกเลยเนื้อหอมสุดๆนะคะคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นหน้าเห็นตาพี่โอเขาบ่อยหน่อยทางไทยบันเทิงของเราเพราะว่างานเยอะจริงๆปีนี้รับงานรัวๆนะคะอย่างกับ ThaiPBS ของเรามีผลงานการแสดงที่เพิ่งลาจอไป1เรื่องคือ Beating Again ขยับหัวใจมาใส่จังหวะค่ะแล้วก็อีก2เรื่องเตรียมออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามในปีนี้แน่นอนก็คือละครเรื่องรู้จักพี่ยาใจไหมและหม่อมเป็ดสวรรค์ทำให้ปีนี้กลายเป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่งานชุกจริงๆแต่พี่โอก็บอกว่าตารางงานยังว่างอีกเยอะยังจ้างได้นะคะ แต่เพราะรับงานเยอะแบบนี้แหละค่ะก็เลยโดนสื่อตีข่าวออกมาว่านักแสดงหนุ่มกำลังตกอับร้อนเงินหรือเปล่าเจ้าตัวออกมาเปิดใจกับไทยบันเทิงนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ได้แค่โดนสื่อแซวอย่างเดียวเพราะว่ายังมีนักแสดงที่รักกันมากๆนะคะพี่นกสินใจแซวอยู่เหมือนกันโดนหนักขนาดนี้เลยขอเคลียร์เรื่องนี้สักหน่อยค่ะ
ยังมีภาระอยู่ พี่นกสินใจแซวว่าแบบรับงานเหมือนมีหนี้อะไรเงี้ย ก็มีหนี้อยู่จริงๆก็ถ้ามีโอกาสแล้วเรายังไหวแล้วงานแต่ละงานก็มีความสุขที่ได้ทำมาก งานพิถางานอย่าง Beating Again ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับเต้นหรืออย่างยาใจซึ่ง part หนึ่งที่โอได้เข้าไปอ่านบทแล้วโอก็รู้สึกว่า โหละครเรื่องนี้มันปฏิเสธไม่ได้ เราก็รับ รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของผลงานดีๆในแต่ละเรื่อง
ตามนี้นะคะคุณผู้ชมก็ชี้แจงกันแล้วว่ารับงานแสดงเพราะใจรักค่ะส่วนเรื่องเงินเงินทองทองก็คือผลพลอยได้แต่นอกจากงานแสดงที่ได้เห็นหน้ากันบ่อยๆแล้วนะคะยังได้เห็นเจ้าตัวนี้ทำคอนเทนต์อนุชิตชิดแชทค่ะบน Instagram ส่วนตัวแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ โดยคลิปคอนเทนต์นี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่โอ อนุชิตบอกว่าอยากทำมากๆแต่ยังไม่มีเวลามากพอที่จะโฟกัสและถ่ายทำอย่างจริงจังนะคะจึงไม่อยากให้มองว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเพราะว่าเป็นเพียงคนที่ชอบพูดชอบคุยมีความฝัน
เมื่อวานไป fitting ละครเรื่องใหม่
อยากจะทำรายการทอล์กเป็นของตัวเองค่ะ
แล้วเขาก็
และช่องทางที่ฝันอยากให้รายการได้ออกอากาศก็คือไทย
ถามว่า พี่โอคะถ้าเกิดว่าไม่โกนหนวดกี่วันคะหนวดจะขึ้นเขาอยากได้ตัวละครแบบนี้
PBS ของเราเนี่ยแหละค่ะ
จริงๆก็อยากทำนะจริงๆแล้วถ้ามันเป็นรายการหนึ่งครึ่งชั่วโมงในไทย PBS ก็เหมาะนะ สวัสดีครับอนุชิตชิดแชทครับวันนี้เจอกับใครอะไรยังไง ฝากด้วยนะครับเฮ้ย